สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครู Kanyapak มันญาติอ่อน วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของศาสนพิธี เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เนื้อหาของบทเรียน ศาสนพิธี ศาสนพิธีของศาสนาพุทธ หนึ่ง การอาราธนา สอง การอาราธนาศีล สาม การอาราธนาพระธรรม สี่ การอาราธนาพระปริตร ห้า แบบฝึกหัดท้ายบท จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายความหมายและโอกาสที่ใช้การอาราธนาศีล อาราธนาธรรม และการอาราธนาพระปริตรได้ สอง มีความสนใจที่จะฝึกอาราธนาศีล อาราธนาธรรม และอาราธนาพระปริตร สาม ฝึกอาราธนาศีล อาราธนาธรรม และอาราธนาพระปริตรได้ถูกต้อง ศาสนพิธีหมายถึง งานที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน อันประกอบไปด้วยงานมงคลและงานอวมงคล ความหมายการอาราธนา อาราธนาหมายถึงการกล่าวเชิญพระสงฆ์ในพิธีให้ศีลสวดพระปริตรก่อนการอาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม อาราธนาพระปริตร ก่อนที่นักเรียนจะไปชมคลิปวิดีโอความรู้เรื่องศาสนพิธี คุณครูก็ต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว ที่ได้สร้างสรรค์สื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ด้วยค่ะ
ศาสนพิธี ศาสนพิธีคืองานที่เกี่ยวกับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา มาทบทวนการอาราธนาศีล อาราธนาธรรม อาราธนาพระปริตรกันนะครับ คำอาราธนาศีลใช้ในการขอศีลจากพระภิกษุในบุญพิธีต่างๆ เพื่อสนับสนุนบุญที่ทำให้เป็นบุญที่สมบูรณ์ คำอาราธนาธรรม ใช้ในกรณีที่จะนิมนต์พระภิกษุแสดงธรรมในโอกาสต่างๆ เช่น บุญมงคลทั่วไป งานแต่งงาน และงานอวมงคล เทศหน้าศพนะครับ คำอาราธนาพระปริตรใช้ในกรณีที่นิมนต์พระให้เจริญพระพุทธมนต์ในพิธีบุญต่างๆ คำอาราธนาศีล คำอ่าน มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจ ศีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจ ศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจ ศีลานิยาจามะ คำแปล ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้า พร้อมทั้งสรณะสาม แม้ครั้งที่สอง ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้า พร้อมทั้งสรณะสาม แม้ครั้งที่สาม ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้า พร้อมทั้งสรณะสาม คำอาราธนาธรรม คำอ่าน พรัมมาจะโลกาธิปตี สหัมปตี กัดอัญชลี อันทิวรัง อะยาจะทะ สันติทะ สัปปะปรชักขชาติกา เทเสตุ ธัมมัง อนุกัมปิมัง ท้าวสหัมบดีพรหมผู้เป็นใหญ่แห่งชาวโลก ได้ประนมมือทูลอาราธนา พระผู้มีพระภาค ผู้ไม่มีใครประเสริฐยิ่งกว่า ว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีธุลีในดวงตาน้อย มีอยู่ในโลกนี้ ขอพระผู้มีพระภาค โปรดทรงทำอนุเคราะห์ แก่หมู่สัตว์นี้เถิด คำอาราธนาพระปริตร คำอ่าน วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขะ วินาสายะ ปริตังภูทะ มังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยะ วินาสายะ ปริตังภูทะ มังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคะ วินาสายะ ปริตังภูทะ มังคลัง คำแปล ท่านทั้งหลายจงสวดพระปริตรอันเป็นมงคล เพื่อป้องกันความวิบัติ เพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งปวง เพื่อความสลายไปแห่งทุกข์ทั้งปวง เพื่อความสลายไปแห่งภัยทั้งปวง เพื่อความสลายไปแห่งโรคทั้งปวง พิธีทอดผ้าป่า ความเป็นมา เดิมทีเรียกว่าการทอดผ้าบังสกุล ในสมัยพุทธกาล ผู้ที่จะอุปสมบทหรือพระภิกษุต้องหาผ้าที่ชาวบ้านทิ้งแล้ว เช่น ผ้าห่อศพ มาซักและตัดเย็บใหม่ ย้อมด้วยน้ำฝาด หรือน้ำจากเปลือกไม้ มาทำเป็นจีวรสำหรับนุ่งห่ม ปัจจุบันพระสงฆ์ไม่ต้องแสวงหาผ้าเหมือนครั้งพุทธกาล ชาวบ้านจะนำผ้าที่ทำจีวรสำเร็จรูปไปทอดถวาย การทอดผ้าป่าสามารถทำได้ตลอดทั้งปีนะครับ พิธีการทอดถวาย เจ้าภาพแจ้งความประสงค์ต่อทางวัด กำหนดวัน เวลาการทอดถวาย วิธีการทอดถวาย นำผ้าป่าที่จะทอดถวายตั้งต่อหน้าพระสงฆ์ทำพิธีทางศาสนพิธี เช่น จุดธูปเทียน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล และกล่าวคำถวายผ้าป่า พระสงฆ์กล่าวคำอนุโมทนา กรวดน้ำ รับพร เป็นเสร็จพิธีนะครับ คำถวายทอดผ้าป่า อิมานิ มะยังพันเต ปังสุกุลจีรวานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ คำแปล ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุล จีวร พร้อมทั้งเครื่องบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุล จีวร พร้อมกับเครื่องบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ พิธีการทอดผ้ากฐิน ความเป็นมา เป็นพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระสงฆ์รับผ้าไตรจีวร หรือจีวร สังคันติ และสบง จากผู้มีจิตศรัทธานำมาถวาย โดยกำหนดเอาไว้ว่าการถวายผ้ากฐินจะให้ถวายเป็นผ้ากลางสงฆ์ แล้วในที่ประชุมสงฆ์จะพิจารณาให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเป็นผู้ครอบครองผ้ากฐินนั้น การทอดผ้ากฐินจะกำหนดระยะเวลาในการทอด คือ หลังจากออกพรรษาแล้วหนึ่งเดือน ตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ สอง พิธีการทอดถวาย ผู้ประสงค์จะทอดถวายจะต้องแจ้งความประสงค์ต่อทางวัดอย่างน้อยหนึ่งเดือน หากวัดนั้นมีผู้จองถวายแล้ว จะทอดถวายซ้ำไม่ได้ ต้องหาวัดใหม่ เพราะปีหนึ่งวัดหนึ่งจะทอดและรับกฐินได้แค่ครั้งเดียวนะครับ วิธีการทอดถวาย นำผ้ากฐินพร้อมเครื่องบริขารไปตั้งจัดเตรียมที่วัด นิมนต์พระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์มาพร้อมบริเวณพิธี ประธานหรือเจ้าภาพ จุดธูปเทียน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย กล่าวคำถวายผ้ากฐิน หลังจากนั้นในที่ประชุมสงฆ์จะมีฉันทานุมติให้พระภิกษุรูปหนึ่งเป็นผู้รับครองผ้ากฐิน เมื่อจบศาสนพิธีทางสงฆ์ เจ้าภาพและผู้ร่วมพิธี ประเคนสิ่งของอันเป็นบริวารขององค์กฐินตามลำดับ เสร็จแล้วพระสงฆ์กล่าวอนุโมทนา กรวดน้ำรับพร เป็นเสร็จพิธีนะครับ คำถวายผ้ากฐิน อิมัง พันเต สะปริวารัง กะฐินะจีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กฐินัง อัฏฐระตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ คำแปล ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และเมื่อรับแล้ว ขอจงกรานใช้กฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์และความกฐินมีสี่ประเภทได้แก่ หนึ่ง กฐินหลวง คือผ้ากฐินที่พระเจ้าแผ่นดิน เสด็จพระราชดำเนินไปถวายยังพระอารามหลวง หรือวัดราชที่มีหมายกำหนดการรับสั่ง เป็นพระราชพิธี พิธีทางราชการ สอง กฐินต้น คือผ้ากฐินที่พระเจ้าแผ่นดินเสด็จพระราชดำเนินไปถวายณวัดราช เป็นการส่วนพระองค์ โดยไม่มีกำหนดการเป็นพระราชพิธี สาม กฐินพระราชทาน คือผ้ากฐินที่พระราชทานให้แก่กระทรวง ทบวง กรม หรือหน่วยงานเอกชนนำไปทอดถวาย ณ พระอารามหลวงต่างๆ ตามที่ขอรับพระราชทานไว้ ซึ่งปัจจุบันมีพระอารามหลวงทั่วประเทศถึง สองร้อยหกสิบเก้า วัด สี่ กฐินราช คือกฐินที่หน่วยงานบริษัท ห้างร้าน เอกชนทั่วไปนำไปทอดยังวัดราชต่างๆ อาจเป็นลักษณะกฐินสามัคคี จัดเป็นมหากฐินที่ยิ่งใหญ่ หรือเป็นจุลกฐิน แล้วแต่ความสะดวกและความสามารถและความพร้อมนะครับ ระเบียบพิธีการทำบุญงานอวมงคล งานทำบุญงานอวมงคลหมายถึงการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการตาย ได้แก่ทำบุญหน้าศพที่เรียกว่าทำบุญเจ็ดวัน ห้าสิบวัน ร้อยวัน หรือทำบุญวันปลงศพ และทำบุญอัฐิ ซึ่งในการทำบุญอวมงคลมีกิจกรรมที่ควรเตรียมไว้ดังนี้นะครับ หนึ่ง อาราธนาพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ นิยมนิมนต์เป็นเลขคู่ เช่น แปด รูป สิบ รูป หรือมากกว่านั้นตามศรัทธาเจ้าภาพ สอง เตรียมภูษาโยง หรือสายศีล โยงจากศพเพื่อให้พระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสกุล สาม เมื่อพระสงฆ์มาถึงบริเวณพิธี จุดธูปเทียน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล พระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ เสร็จแล้วถวายภัตตาหารและเครื่องไทยธรรม การปฏิบัติตนที่ถูกต้องในศาสนพิธี หรือพิธีกรรม หนึ่ง แต่งกายสุภาพเพื่อให้เกียรติสถานที่และพิธีกรรม สอง ควรไปถึงสถานที่ก่อนเวลาที่พิธีกรรมจะเริ่ม สาม อยู่ในพิธีกรรมควรสำรวมกิริยากรรมด้วยความเคารพและเลื่อมใส ห้า ขณะที่ยังอยู่ในพิธีกรรม ไม่ควรลุกเดินออกจากสถานที่โดยไม่มีเหตุจำเป็น ประโยชน์ของการเข้าร่วมศาสนพิธีหรือพิธีกรรม หนึ่ง เป็นการบำเพ็ญความดีให้เกิดแก่ตนเองและส่วนรวม สอง เป็นการแสดงออกถึงหลักของสามัคคีธรรม สาม ทำให้เป็นผู้รู้และฉลาดเข้าใจในศาสนพิธีหรือพิธีกรรม สี่ รักษามรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีสำคัญให้คง
จบบทเรียนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ